อันนี้แม่นหยังเนาะครับพี่น้องนี่ แม่นหยังเนาะนี่ บ่าวเป่านี่ เพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่ โอ้ เพิ่นไหว้เจ้าที่บ่ บ่คือบ้านเฮาเนาะ นี่ครับพี่น้อง บ้านเพิ่นก็จะไหว้เจ้าที่นะครับ การเฮ็ดนาหรือว่าเฮ็ดสวนเกษตรนี่ครับ เพิ่นก็จะไหว้แบบว่าอากงอาม่า หรือว่าเป็นเจ้าที่บรรพบุรุษเพิ่นเนาะ ประมาณนี้แหละผมว่านี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาชมนาข้าวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ่มีหยังครับช่วงนี้วันหยุด เพราะว่ามันไปไกลกว่านี้ก็บ่ได้ครับพี่น้อง ก็เลยจะพามาชมนาข้าวประเทศไต้หวันคือเก่านะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นอยู่คนละโซนนะครับ กับหม่องที่ผมไปถ่ายมาแต่ก่อนครับพี่น้องนี่ บรรยากาศตอนแลงๆ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ นี่ครับ พามาชมนาข้าวคือเก่า แปลงนี้ก็จะมีบ้านคนนะครับพี่น้อง นาข้าวหม่องนี้นะครับ ก็จะมีบ้านคนเป็นคล้ายๆ กับว่าคันบ้านเฮาก็สิว่าบ้านอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นซอยเข้ามานะครับ ขี่รถเข้ามาในซอยนี่ครับ ก็จะมีคนเที่ยว มีสวนแก้วมังกร แต่บ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับพี่น้อง บ่น่าจะเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาชมเข้าประเทศไต้หวันจักหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไปชมกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ครับพี่น้อง เข้าบ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับ ก่อข้าว อันนี้ข้าวกำลังแตกกอครับพี่น้อง ฝั่งนี้นะครับ คันแทนานี่ ตรงนี้นี่ล้อมรอบนี่จะเป็นปูนเบิดครับพี่น้อง เป็นคันปูนเบิด แต่ว่าตรงนี้เป็นคันนาดินคือบ้านเฮาอยู่ครับพี่น้อง เป็นดินอยู่นี่ครับ เบิ่งแล้วน่าจะฉีดยาฆ่าหญ้าครับพี่น้องนี่ ตรงนี้นะครับ หญ้าตาย แต่ตรงนั้นหญ้ายังงามอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังครับ เป็นสวนเกษตรเก่านะครับหม่องหั้น บ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับ สำหรับตรงนั้น ตรงนี้จะเป็นนาข้าวครับพี่น้องนี่ นาข้าวนี่ครับ ได้ยินเสียงน้ำเนี่ยครับพี่น้อง ปล่อยน้ำ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ระบบน้ำบ้านเพิ่น นี่ครับพี่น้อง ก็จะปล่อยลงคลองแบบนี้นะครับ น้ำกำลังถอกเนาะครับพี่น้องนี่ น้ำเบิ่งแล้วครับนี่ ข้าวกำลังถอกตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง กำลังถอก น้ำเพิ่นก็จะบังคับได้ครับ บ้านเพิ่นน้ำบังคับได้ บ่คือบ้านเฮาครับ นี่ครับ เพราะว่าเป็นคันแทปูนครับพี่น้อง นี่ ปล่อยลงคลองเลยครับพี่น้อง ระบบน้ำเพิ่น เบิ่งแล้วเพิ่นน่าจะฉีดยาฆ่าหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ ถึงว่านาเพิ่นบ่มีหญ้าเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ แนมไปมีแต่ต้นข้าว มีแต่กอข้าวครับพี่น้อง บ่มีหญ้าเลย ฉีดยาฆ่าหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ ปล่อยน้ำออกครับ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ปลาหลายเด้อครับนี่ แต่บ้านเพิ่นอยู่ในคลองนี่ปลานิลปลานี่ โอ้ หลายแฮงพี่น้อง บ่ต้องห่วง หาอยู่หากิน แต่ว่า นำนาข้าวนี่บ่ค่อยมีปลาปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะเฮ็ดน้ำกั้นไว้แบบนี้ปล่อยออกครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำเข้านี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ทางไหนครับพี่น้อง ทางน้ำเข้าเพิ่นนะครับ ทางนี้จะปล่อยออกครับพี่น้อง ปล่อยน้ำออก ปล่อยลงคลองเลยนะครับพี่น้อง นะครับ น้ำเข้าผมว่าน่าจะเอาเข้ามาจากทางพุ้นครับพี่น้อง ทางด้านหน้ามันครับ ก็จะเป็นมีคลองมีทางปล่อยน้ำเข้าคือกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาชมสวนแก้วมังกรจักหน่อยครับพี่น้อง อยู่ข้างสวนเพิ่น แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับพี่น้อง บ่น่าจะได้เข้าไปนะครับ นี่ครับ สวนแก้วมังกรครับพี่น้อง เพิ่นจะห่อไว้ครับพี่น้อง พวกที่ว่าใส่ถุงห่อกัน น่าจะกันแดดกันแมลงนะครับพี่น้อง หลายอย่างครับ ห่อขาวๆไว้นะครับพี่น้อง ขี่รถผ่านมาก็มีหลายสีครับพี่น้อง เพิ่นห่อ ตัวที่บ่ห่อนี่ก็สิแบบนี้ครับพี่น้อง ตัวที่ยังทันได้ห่อ แต่เบิ่งแล้วน่าจะห่อเบิดแล้วครับพี่น้อง แต่ยังทันได้ถึงกำหนดที่ว่าเพิ่นห่อนะครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องที่ห่อไว้ ตรงนี้ยังเป็นดอกอยู่ครับ ยังทันได้ห่อ อันนี้ต้นอิหยังเนาะครับนี่พี่น้อง เพิ่นก็ปลูกปะปนกันไปหลายอย่างนี่ มีฮอยเด็ดไปอีกอยู่ หน่วยคล้ายๆกับว่าบ้านเฮาจะเอิ้นว่าต้นหยังครับ หน่วยตะเกียบคือหน่วยหยังครับ เห็นเพิ่นเอาไปกินครับพี่น้อง เพิ่นก็จะเอาไปลวกหรือว่าไปผัดกินนะครับ ก็จะปลูกอยู่ตรงหัวร่องนะครับพี่น้อง หัวร่องแก้วมังกรนะครับพี่น้อง ต้นตะเกียบบ่ครับ คือว่าเอิ้นต้นอิหยังผมก็บ่ฮู้นะครับ เอาไปกินกับป่นกับแจ่วถ้าเป็นบ้านเฮานะครับพี่น้อง แต่บ้านเพิ่นจะผัดแล้วก็ลวกนะครับพี่น้อง กินนี่ ต้นนี้ครับ บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง นี่ครับ สับปะรดก็มีครับพี่น้อง บักนัดครับพี่น้อง ปลูกไว้คือกันครับ ข้างสวนเพิ่น บ่ได้เข้าไปแล้วครับพี่น้อง ย้านเพิ่นว่าให้ เพราะว่าบ่เห็นเจ้าของสวนเพิ่น บ่ได้ขอเพิ่นเข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับ สับปะรด เพิ่นก็จะปลูกแบบผสมผสานนะครับ ตรงหัวร่อง ปลูกไว้นะครับ แต่ว่าข้างในนี่หลายครับ แก้วมังกรนี่ น่าจะประมาณเกือบ 2 ไร่ได้นะครับ สำหรับแก้วมังกรครับพี่น้อง งามแฮงครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นแถวนะครับ เป็นแถวเป็นร่องปลูกไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ สวนเพิ่น สับปะรด แล้วก็มีต้นนี้แหละครับพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งที่เพิ่นปลูกไว้ ที่ผมว่าไอ้ตะเกียบหรือว่าอิหยังนะครับพี่น้องนี่นะครับ ก็น่าจะพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าคันเหลือกินเพิ่นก็จะขายแล้วครับพี่น้อง ผมว่านี่ ปลูกไว้ตรงหัวร่องนะครับ พื้นที่ว่างครับพี่น้อง หลายอย่างครับพี่น้อง ปลูกอยู่นี่มีมันแก้วนะครับ มันแก้ว ทางนั้นก็จะเป็นมันคล้ายๆกับว่าบ้านเฮาจะเอิ้นมันหยังก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง เพิ่นปลูกเป็นข้างนะครับ เป็นข้างในเครือ เป็นมันคล้ายๆมันไอ้ มันแซงมันนี่บ่ครับพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้ นี่ครับ เป็นเครือมันนะครับ แนมเบิ่งแล้วนะครับ มีมันแก้วนะครับ ปลูกตามร่อง ตามร่องแก้วมังกรครับพี่น้อง หรือว่าแถวหัวร่องนะครับ หลายอย่างครับพี่น้อง สวนเกษตรเพิ่น ตรงนี้จะติดหมู่บ้านครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นซอยเข้าหมู่บ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นสนครับพี่น้อง เพิ่นน่าจะปลูกขายผมว่านะครับพี่น้องนี่ ต้นสนปลูกไว้นะครับ แต่ว่าหญ้าก็หลายแฮงครับพี่น้อง เบิ่งแล้วน่าจะบ่ได้ดูแลปานใดนะครับพี่น้องนี่ เป็นต้นสนคล้ายๆกับว่าต้นสนประดับครับพี่น้อง เพิ่นจะปลูกไว้แล้วก็จะขุดไปขายบ่ผมว่านี่ ก็บ่ฮู้นะครับพี่น้องว่าเป็นต้นอิหยังแท้ แต่ว่าเบิ่งแล้วใบสนครับพี่น้อง ก็จะมีต้นลำไยต้นลิ้นจี่ครับแถวทางมันครับพี่น้อง ปะปนกันไป สวนเกษตรน่าจะเป็นหลายเจ้าครับพี่น้องนะครับ วันนี้มากับบ่าวเปาครับพี่น้อง พอดีบรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง พากันมาขี่รถ มาเที่ยว พาพี่พาน้องมาชม พอได้ถ่ายคลิปจักหน่อย โอ้ เสียงฟ้าคือฮ้องเนาะครับพี่น้อง ม่วนฝนสิตกบ่เนาะบัดนี้นะครับพี่น้อง นาข้าวประเทศไต้หวัน เบิ่งแล้วก็ความเจริญก็น่าจะเจริญกว่าบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ คันแทนาเพิ่น นาข้าวเพิ่น ข้างๆนี่บ่มีหญ้าเลยนะครับนี่ แต่ตัวนี้เป็นดินอยู่ครับนี่ ข้างนี้เป็นดินนี่ครับ จะบ่มีหญ้าเลยนะครับ น่าจะฉีดยาฆ่าหญ้าผมว่าพี่น้อง นี่ครับ ข้าวก่อใหญ่ก่องามครับพี่น้อง น้ำเพิ่นบ่ให้หลายเด้อครับ น้ำในนาข้าวเพิ่น บ่คือบ้านเฮาครับพี่น้อง กำลังถอกครับพี่น้อง ข้าวกำลังถอก น่าจะอีกประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่น่าจะถอกหลายกว่านี้ นี่ครับ น้ำเพิ่นจะให้ประมาณนี้ครับพี่น้อง น้ำประมาณ 2 เซนครับพี่น้อง 2 เซน 3 เซนบ่เกินนี้ครับ แต่ว่าดินนี่แนมเบิ่งแล้วงามแฮงครับพี่น้อง ปานดินทามครับ คือว่าเพิ่นควบคุมน้ำได้ครับพี่น้อง บ้านเพิ่นควบคุมน้ำได้ ถึงฝนจะตก แต่ว่าก็ปล่อยน้ำลงแป๊บเดียวก็ออกครับพี่น้อง ปล่อยน้ำออกนะครับ ควบคุมน้ำได้ คันแทก็เป็นคันแทปูนเนาะครับพี่น้อง บ่คือบ้านเฮา เพิ่นก็จะใช้คันแทปูนนะครับ เพิ่นก็จะปล่อยลงคลองแบบนี้ครับพี่น้อง น้ำถ้าบ่เอา ปล่อยลงคลองก็ลงไปคลองใหญ่ก็แล่นลงทะเลเลยนะครับ น้ำบ้านเพิ่นนะครับ คลองปูน อันนี้แม่นหยังเนาะครับพี่น้องนี่ แม่นหยังเนาะนี่ บ่าวเปานี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังนี่ โอ้ เพิ่นไหว้เจ้าที่บ่ บ่คือบ้านเฮาเนาะ นี่ครับพี่น้อง บ้านเพิ่นก็จะไหว้เจ้าที่นะครับ การเฮ็ดนาหรือว่าเฮ็ดสวนเกษตรนี่ครับ เพิ่นก็จะไหว้แบบว่าอากงอาม่า หรือว่าเป็นเจ้าที่บรรพบุรุษเพิ่นเนาะ ประมาณนี้ล่ะผมว่านี่ครับ
บ้านเฮาก็ผีเข้าผีนา
เออ บ้านเฮาก็ว่าอิหยังก็ผีไฮ่ผีนาอิหยังจั่งซี้นะครับพี่น้องนี่ ก็ขออนุญาตเด้อครับเด้อ อากงเด้อบัดเนี่ย ลูกหลานมาถ่ายคลิปเด้อนี่ <laughs> บ่ได้มารบกวน บ่ได้มาทำลายอิหยังดอก นี่ครับพี่น้อง อากงอาม่าก็ได้ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ได้ครับพี่น้อง มาถ่ายสู่พี่สู่น้องบ้านเฮาเบิ่ง เพิ่นก็จะไหว้ น่าจะเป็นกระดาษเงินกระดาษทองอิหยังประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ เบิ่งแล้ว ตัวนี้ทางลงนี่ครับ เพิ่นก็จะจุดธูปออกมาไหว้ อันนี้น่าจะเผานะครับ เผาเป็นกระดาษเงินกระดาษทองเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่ครับ มีร่องรอยการเผานะครับ เผาหวายเพิ่นนะครับพี่น้อง ขออนุญาตครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าไปชมนี่จักหน่อย ตรงนี้ก็จะมีต้นหญ้าจักหน่อยอยู่ครับพี่น้อง คล้ายๆ อีหยังบ้านเฮาเนี่ย ต้นอีหยังเนาะนี่ ผักอีหยังนะครับพี่น้อง นำนาข้าวบ้านเฮานี่ ก็มีแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง แต่บ่ได้ถือว่าหลายครับ มีหน่อยๆ ครับ น้ำเพิ่นจะบ่ให้หลายครับ สำหรับนาข้าวบ้านเพิ่น กำลังจะถอก กำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับ คันแทปูน คันแทปูน เดี๋ยวขออนุญาตย่างเข้าข้างในจักหน่อยครับพี่น้อง เพิ่นบ่น่าจะว่าดอก นี่ครับ เป็นคันแทปูนครับ สำหรับตรงนี้เพิ่นจะปรับพื้นที่ได้ดีอีหลีครับพี่น้อง บ้านเพิ่น นี่ครับ โอ้ ฟ้าฮ้องครับพี่น้อง ย้านฝนตกอยู่มื้อนี้ น้ำบ่ให้หลายเด้อครับ น้ำในนาข้าวเพิ่น เพิ่นก็จะปล่อยออกตลอดนะครับ ถ้าฝนตกก็ปล่อยน้ำออกนะครับพี่น้อง นี่ บ่ให้น้ำหลาย จะปล่อยน้ำขังไว้อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เซน 2 เซน 3 เซน บ่เกินนี้ครับ นี่ครับ ผักน่าจะเป็นผักอีหยังเนาะ ผมก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง บ้านเฮาถ้าเป็นเด็กน้อยเคยเห็นอยู่เด้อครับ ผักนี่ ผักลิ้นปี่หรือว่าผักอีหยังบ่ครับ น้ำๆ นี่เคยเอากินกับตำบักหุ่งอยู่ หรือว่าบ่แม่นก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง มันก็หลายปีแล้วเนาะครับ แต่เป็นเด็กน้อยเคยมีอยู่บ้านนะครับ แต่ซุมื้อนี้บ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง นี่ครับ คันแทนาปูนครับพี่น้อง โอ้ ข้าวงามพี่น้อง มีแต่กอใหญ่ เบิ่งแล้วครับพี่น้อง มันเป็นกอเป็นกอเลยข้าวเพิ่น กองามแฮงครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ตอนแลงๆ ครับ นี่ครับ วิวทุ่งนา ฝั่งพุ้นก็จะเป็นสวนข้าวโพดครับพี่น้อง แถวนี้จะติดบ้านคนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ทางพุ้นก็จะมีสวนข้าวโพด สวนกล้วยครับพี่น้อง สวนข้าวโพด สวนกล้วยนะครับ น่าจะมีหลายอย่างนะครับ เข้าไปในหั่น แต่ว่าบ่ได้เข้าไปครับพี่น้อง บ่พ้อเจ้าของเพิ่นก็เข้าไปบ่ได้นะครับ ลมพี่น้อง ลมกำลังแฮง นี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ทุ่งนาประเทศไต้หวันครับ บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ บรรยากาศอย่างดีเลย นี่ครับ ก็จะเป็นบ้านคนเป็นชุมชนนะครับแถวนี้ แต่ตามที่สอบถามมันแล้ว เพิ่นว่าผู้ใดที่มีนาข้าวนี่ถือว่ารวยนะครับพี่น้อง เฮ็ดนาปีหนึ่งน่าจะ 3 ถึง 4 เทื่อได้บ้านเพิ่นนะครับ ต้นข้าวบ่สูงปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าถือว่างาม มีแต่กองาม บ่สูงแต่ว่ากองาม แล้วก็ข้าวเพิ่นก็เป็นราคากว่าบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับ ฝั่งพุ้นก็มีอีกครับพี่น้อง ข้ามไปพุ้นก็จะมีอีกนะครับ เป็นนาข้าวนะครับพี่น้อง นาข้าวแล้วก็สวนกล้วย สวนเกษตรติดข้างบ้านเพิ่นครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะครับ นาข้าวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สวนเกษตรก็บ่ฮู้ว่าจะขึ้นไปไสนะครับพี่น้อง ขึ้นไปทางที่ว่าสวนลิ้นจี่ สวนลำไยเพิ่นก็ เพิ่นยังบ่เป็นหน่วยครับพี่น้อง ยังบ่เป็นหน่วยแล้วบัดนี้ ขึ้นไปแล้วก็บ่พ้อเจ้าของเพิ่น ก็ว่าจะสอบถามระบบน้ำระบบปุ๋ย หรือว่าการเฮ็ดสวนเพิ่นนี่ก็บ่ได้คุยกับเพิ่นครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยพ้อเจ้าของครับ บ่คือไอ้แบบว่าอยู่อิสราเอลนะครับ จะมีคนงานเฮ็ดอยู่ตลอดครับพี่น้อง หรือว่าบ้านเฮาจังซี่นะครับ นี่ครับ ก็มีสวนมีหยังอยู่ แต่ว่าเป็นคนที่ว่าย่างข้างทางก็จะเป็นคนย่างออกกำลังกาย เป็นที่ว่าบ่แม่นเจ้าของสวนเพิ่น บ่แม่นเจ้าของไร่เพิ่นจังซี่นะครับพี่น้อง บ่แม่นเจ้าของนาครับ ก็เลยบ่ได้สอบถามนะครับพี่น้อง การเฮ็ดนาเพิ่นก็จะคล้ายๆบ้านเฮา แต่ว่าเพิ่นจะดำใส่รถดำครับพี่น้อง เบิ่งแล้ววันไอ้คือว่าเพิ่นจะเฮ็ดกล้าแบบกล้าใส่ถาดครับพี่น้อง ใส่ถาดแล้วใส่รถดำเอาแบบคล้ายๆประเทศเกาหลีครับพี่น้อง บ่ได้ใส่หว่านเอาคือบ้านเฮานะครับพี่น้อง หรือว่าใส่คนดำนะครับ จะใส่รถดำเอาครับอยู่เนี่ย ต้นข้าวเพิ่นก็จะเป็นแถวเป็นแนวได้ว่างามครับพี่น้อง กำลังถอกครับพี่น้อง น่าจะบ่เกิน 2-3 อาทิตย์พี่น้อง น่าจะถอก น่าจะงามกว่านี้ เดี๋ยวจะพามาชมอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศตอนแลงๆคือเก่าแหละครับพี่น้อง ที่นาข้าวประเทศไต้หวัน บรรยากาศดีครับพี่น้อง มาตรงนี้ก็จะไกลถนนจักหน่อย บรรยากาศดี เสียงก็บ่ค่อยดังครับพี่น้อง ลมเย็นสบายครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องๆครับ ชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้องครับ